ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Yamaha ครับรุ่น เอฟ จี สี่ สี่ หนึ่ง เอส สิบสอง นะครับอันนี้เป็น กีตาร์ สิบสอง สายนะครับ ทรง Dreadnought นะครับ top เป็น Solid Spruce นะครับ ใบหน้าแท้ back side เป็น เป็นอเมริกันวอลนัทนะครับ คอมอคนีครับ ลูกบิดเป็นแบบปิดปั๊มยามาฮ่านะครับ โลโก้ก็ประมาณนี้นะครับ fingerboard bridge ก็เป็น rosewood ครับ pickguard นะครับ ก็พลาสติกกันรอยไม่ลอกออก ไม้หน้าก็จะมีรอย ผิวถลอกบ้างครับตรงนี้ฮะก็ รอยสะเก็ดแถวๆช่วงตรงนี้บ้างนะครับ เปลี่ยนสายใหม่ครับ พร้อมใช้งานนะครับ สายก็สูงหน่อยนะครับ ช่วง แถวๆข้างในคอนะครับ คอข้างในก็กดออกแรงกดเยอะหน่อย สายก็เปลี่ยนใหม่ตัวนี้ทัชชิ่งอยู่ประมาณ สามจุดห้า ได้นะครับ คอร์ดนะคอร์ดนอกก็ยังเล่นโอเค ยังเล่นได้ดีอยู่ครับ แต่คอร์ดในก็กดยากหน่อยครับ ขอบคุณครับ